ทัวร์นักพนันอาชีพขายฝันของชาวบ้าน โดยปิ่นวดี ศรีสุพรรณ ย้อนกลับไปช่วงก่อนปี 2556 ด่านพรมแดนมุกดาหาร คลาคล่ำไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมากที่ข้ามพรมแดนไปสู่สะหวันนะเขต ส่วนใหญ่มีจุดมุ่งหมายไปยังคาสิโนสวรรค์เวกัส จำนวนคนที่ต้องการข้ามไปที่คาสิโนมีมากจนในช่วงหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารถึงกับมีนโยบายให้ชะลอคนข้ามแดน กลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ไปคาสิโนสวรรค์เวกัสเป็นลูกค้าของทัวร์ ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจท้องถิ่นที่บริการรถตู้รับส่งฟรีสำหรับผู้ที่ต้องการเสี่ยงโชคในคาสิโน จากหน้าบ้านจนถึงด่านชายแดน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในวงการนั้นว่าเป็นทัวร์นักพนัน ในแต่ละวันมีจำนวนทัวร์นักพนันกว่า100ทัวร์ แต่ละทัวร์ต้องแลกชิปโปรโมชั่นจากคาสิโนวันละไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท ชิปพวกนี้เป็นชิปตาย คือแลกเป็นเงินไม่ได้ ต้องนำไปเล่นพนันในคาสิโนเท่านั้น แต่บรรดาเจ้าของทัวร์ไม่ต้องกังวลว่าจะจัดการเรื่องชิปอย่างไร เพราะภายในคาสิโนมีนายทุนทำหน้าที่แลกชิปโปรโมชั่นจากบรรดาทัวร์ คาสิโนสวรรค์เวกัสให้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูง โดยรวมแล้วทัวร์หนึ่งๆมีรายได้เดือนละกว่า 30,000 บาทเป็นอย่างต่ำ เจ้าของทัวร์บางรายถึงกับออกรถตู้2คันเพื่อทำทัวร์โดยเฉพาะ การทำทัวร์จึงเป็นช่องทางอาชีพหนึ่งที่ถือว่ามีรายได้ดีในยุคของการแข่งแย่งทำมาหากิน คาสิโนสวรรค์เวกัสกำหนดเงื่อนไขจำนวนคนต่อทัวร์และให้บริการรถรับส่งต่อเนื่องจากบริเวณชายแดนถึงคาสิโน มีคูปองอาหารฟรี มีบริการเครื่องดื่ม เช่น น้ำอัดลม กาแฟ ชา บริการฟรีภายในคาสิโน และการสร้างแรงจูงใจด้วยการจับรางวัล โดยมีแจ็คพอตสล็อตถึงหลักแสน คาสิโนสวรรค์เวกัสให้บริการจังเก็ตรายหนึ่ง เป็นนายหน้ารับเหมาจัดการทัวร์ทั้งหมดของไทย ทั้งจากในอีสานและกรุงเทพ โดยจ่ายค่าตั๋วลูกทัวร์และค่าน้ำมันรถ ตอบแทนให้กับเจ้าของทัวร์ ในแต่ละจังหวัดมีหลายทัวร์ เจ้าของทัวร์มีเครือข่ายระหว่างกัน ลูกค้าของทัวร์หนึ่งสามารถขึ้นทัวร์ของอีกทัวร์หนึ่งได้ ชาวบ้านบางคนไม่ได้ถือว่าตนเองเป็นลูกค้า แต่เป็นผู้รับจ้างขึ้นทัวร์เป็นอาชีพ โดยจะได้ค่าตอบแทนคนละ 50 บาทต่อวัน ฉะนั้นเราจะเห็นผู้สูงอายุจำนวนมาก บางรายเป็นคุณยายใส่ผ้าซิ่น เดินไปเดินมาในคาสิโน กดสล็อตบ้าง เล่นพนันไพ่บ้างเป็นครั้งคราว ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินทุนที่ตนเองมี ป้าเล็กบอกว่าไปกับเพื่อนก็สนุกสนานดี เหมือนกับไปกินข้าวป่า ส่วนป้าดีบอกว่ามีแอร์เย็น ข้าวกินฟรี อาหารก็หรูหรา หากินที่บ้านไม่ได้ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร และก็ดีกว่าไปทำนารับจ้างเยอะ ย่างปี 2556 คาสิโนสวรรค์เวกัสมองว่ารายได้ที่ได้เทียบกับการลงทุนไม่คุ้มค่า เพราะลูกทัวร์ส่วนใหญ่ไม่ใช่นักพนันจริงและมีเงินจำกัด บางคนไม่ได้เล่นพนันแค่เข้าไปกินข้าวและใช้ห้องน้ำ เมื่อคนมากก็สิ้นเปลืองพลังงานมาก และต้องจ้างพนักงานเพิ่ม เป็นภาระต้นทุนของคาสิโน ดังนั้น คาสิโนเวกัสจึงเปลี่ยนนโยบายในการรับทัวร์ ทำให้บรรดาทัวร์ต่างๆไม่สามารถสู้กับเงินจำนวนมหาศาลที่ต้องลงทุนเพิ่ม เจ้าของทัวร์หลายรายต้องย้ายที่ทำมาหากินไปสู่สะงำรีสอร์ท คาสิโนที่ด่านชายแดนช่องสะงำ ด้านพรมแดนจังหวัดศรีสะเกษ บางรายเปลี่ยนอาชีพเป็นการให้เช่า เหมารถ หรือขายรถไม่ทำทัวร์ต่อเพราะต้องอยู่ไกลบ้านตนเอง อย่างไรก็ดีสำหรับกลุ่มคนจัดทัวร์ รายได้จากการทำทัวร์นักพนันยังถือเป็นอาชีพที่ให้ผลตอบแทนงาม ทัวร์นักพนันเคยทำให้ด่านพรมแดนมุกดาหารคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมาก และให้ผลพลอยได้ต่อธุรกิจในสะหวันนะเขตคือ กลุ่มรถรับจ้าง นักพนันบางคนก็ไม่กลับไปพักค้างคืนที่เฮือนพัก และนักพนันส่วนหนึ่งถือโอกาสเข้าไปซื้อสินค้าลอกเลียนแบบจากตลาดอินโดจีนของสะหวันนะเขตมาขายฝั่งไทย ซื้อเหล้าบุหรี่นอกกลับมาขาย หรือบางครั้งก็แวะเวียนไปซื้อของที่ตลาดสด ซึ่งมีราคาถูกกว่าไทยกลับมาบ้าน การเปลี่ยนนโยบายของคาสิโนสวรรค์เวกัส ทำให้ทัวร์นักพนันบริเวณด่านพรมแดนมุกดาหารค่อนข้างเงียบเหงา นักพนันที่ข้ามไปส่วนใหญ่จะเป็นขาประจำ ซึ่งมีจำนวนไม่มากนัก และมีขาจรและนักท่องเที่ยวเป็นบางครั้งคราว ส่งผลให้ธุรกิจโดยรอบซบเซามาก อ้ายสุ คนขับรถจ้างชาวลาวบอกว่า เงินสิจ่ายค่าน้ำมันแต่ละมื้อก็บ่มี บ่คือแต่ก่อน เมื่อไม่มีนักพนันจากประเทศไทย คาสิโนสวรรค์เวกัสดูเงียบสงบลง แต่ยังดำเนินงานได้ด้วยเงินรายได้จากนักพนันหลายสัญชาติ ทั้งลาว เวียดนาม และจีน โดยจะมีทัวร์คนไทยจากกรุงเทพมาช่วงเสาร์อาทิตย์ ซึ่งทำให้คาสิโนคึกคักขึ้น ส่วนคนไทยที่เป็นชาวบ้าน เอาเข้าจริงแล้วมีนักพนันข้ามไปเล่นพนันที่คาสิโนไม่มากนัก คนที่เคยไปคาสิโนสวรรค์เวกัสส่วนใหญ่เป็นนักพนันรับจ้าง เป็นธุรกิจรับจ้างทำทัวร์นักพนัน ซึ่งขายฝันให้คนไม่มีงานทำได้เสี่ยงโชค แม้สังคมไทยมองว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปเล่นพนันในคาสิโนชายแดนเป็นคนไทย แต่หากใครจะคิดจะทำคาสิโนในประเทศไทย อาจจะต้องคิดใหม่ว่าจะมีลูกค้าเป็นจำนวนมากจริงหรือเปล่า